สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับ <coughs> ก่อนอื่นเลยก็ ขอโทษน้องๆทุกคนที่แบบว่าพี่แบบ ไม่รู้จะพูดอะไรคือหายไปหายมาอย่างกับนินจานะครับพี่ก็ขอโทษแล้วกันพี่ก็แบบไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะแก้ตัวอะไรครับพี่ ช่วงนี้พี่ติดเกม mobile นะครับเกมเกมหนึ่งเกมเก็บเวลไงพี่ก็แบบโอ้ แต่ตอนนี้พี่เริ่มเบื่อเกมเกมนั้นแล้วพี่กลับมาเล่น Free Fire ดีกว่า นะครับ มา คือหลอกวิญญาณหลอนมันคืออะไรมันคือกิจกรรมใหม่เหรอ อ๋อ กิจกรรมใหม่นี่เองนะครับมีชุดใหม่มานะครับเป็น ชุดพ่อหนุ่มล่ำบึกนะครับผม อ๋อถ้าเกิดว่าเรายิ่งบูทปุ๊บกดทีเดียวเนี่ยโอกาสจะได้รับรางวัลใหญ่เยอะมากเอากี่เปอร์เซ็นต์ดี 100% เลยไหม799เปิดทีเดียว ปิดการแจ้งเตือนโบะ เอาเลยครับโอ้โห โมโทซามูไรหญิง ชุดนี้มีแล้ว ไม่ค่อยอยากได้เลยนะครับมีแล้วชุดเนี้ยโอ้ยตายแล้ว ขออีกรอบหนึ่งนะครับ 100% ฟึบ799ชุดนี้เหมือนจะมีแล้วเหมือนกันหรือเปล่า ไม่ได้เล่นนานจนลืมชุดที่ตัวเองมีนะมีเยอะจัด น่าจะยังไม่มีนะชุดตรงกลางนี่ชุดนี้ยังไม่มีครับเพิ่งได้ Night Ascension นะครับ พ่อหนุ่มล่ำบึกนะครับพ่อค้าขายหมูนั่นเอง โอ้โห นี่ครับ อย่างกับพ่อค้าขายหมู เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ชุดมันจะสวยแค่ไหน โอ้โหนึกว่านักรบแบบ นักรบแดนแบบ
Chegou a hora, solta o som.
แดนเจแปนนะครับ นักรบญี่ปุ่นอะไรเงี้ย พวกแบบตัวตึงอะ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ชุด มาแล้วนะครับเราก็มาเล่นกัน
Okay.
เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากเห็นฝีมือของพี่นะครับว่ายังแบบยังเล่นได้ไหมอะไรไหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ได้แตะนานอะไม่รู้ว่าจะตึงไหม โอเคป่ะ วันนี้ก็กดสักเกมหนึ่งนะครับผม ขำๆไปให้น้องๆดู น้องๆอยากเห็น มา พ่อค้าขายหมูมาแล้วข้าคือพ่อค้าขายหมูรู้จักกระเป๋า โอ้โหเกลือจัดเลยปืนนะ วิเกาะสาม โอเค โอ้ นี่จะต้องเล่นคาจริงๆใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรครับเรามี M14 ไป ไม่มีคนลงเลยนะครับตรงนี้ หาคนไม่เจอเลย ในบ้านมีคนครับผม เปิดว่าว ว่าวอีกแล้ว ไม่ว่าวแล้วหนึ่งตัวล่วงไปหนึ่ง ด้านบนสองตัวนะครับ แป๊บหนึ่งเอาระเบิดดักทางไว้ เฮ้ยกอซ่าไม่ได้แตะนานคิดถึง เราจะสาดด้วยกอซ่า ได้กอซ่ามาครับไม่ได้เล่นกอซ่านานมากเลยนะครับเนี่ยโหเอาซะหน่อย บนบ้านนะสองตัวนะ รู้สึกเหมือนจะโดดลงไปข้างล่างอุ้ยไม่ หัว2 เม็ดล่วง อุ้ย ลูกซองด้วยลูกซองด้วย ลูกซองด้วยต้องระยะกลางๆนะลูกซองระยะใกล้นี่ตายห่าแน่นอนเรา นี่กระโดดยิงหัวด้วยเป็นไง อีกตัวหนึ่งไปไหนเราไม่รู้นะครับเดี๋ยว เราจะต้องจัดการเขาก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะหนี เสียงเขาวิ่งหนีเฮ้ยไม่ มันไม่ได้วิ่งหนีมันวิ่งใส่เลย โอ้โห CGG เจอ CGG โดนะครับ เขาก็ชื่อ CGG เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วนะครับคุณผู้ชมล่วงไปแล้ว <laughs> นอนแอ่งแมงเลยนะ ลูกซองยิงไม่โดนหัวแต่เรายิงเขาโดนหัวไงคือเราปืนลูดไงมันจะได้เปรียบกว่าเวลางัดหัวนะครับ ลูกซองถ้าหัวเนี่ยถ้ามันโดนเนี่ยเม็ดเดียวนะครับเราตาย วิข้างล่าง2ตัว3ตัวโอ้โหตีหนึ่ง เข้าหัว เข้าหัว49หมวก3แน่เลยเมื่อกี้นะ เหลืออีก2ตัวครับ ใส่หมวก3แน่เลยไอ้2โอ้โหถึกเหลือเกิน ปกติหัวเนี่ยกอซ่ามต้องยิงแบบ damage เป็นร้อยนะนี่เข้า49เขาน่าจะใส่หมวก3เนี่ยมันต้อง192แบบนี้ ล่วงอีกหนึ่ง เนี่ย128อันนี้น่าจะหมวก2หรือไม่ก็หมวก1นะครับ โอ้โห เข้าหัว49ไอ้2ใส่หมวก3ไอ้2เลยตายยากหน่อย <laughs> เรียบร้อยล่วงอีกหนึ่ง อุ้ยอักโอเคอยากเล่นอักพอดีเลย เล่นซองควงด้วย มานี่เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูซองควงอะ หมวกธรรมดาก็บ้าแล้วหมวกมันเป็นสีขาวเลยนะเว้ยมันคือหมวกอะไรวะไอเราไม่ได้เล่นนานไม่รู้เรื่องเลยนะครับ หมวกอะไรอะคุณผู้ชม หมวกธรรมดาใช่ไหมอุ้ย อุ้ย บนหลังคามีตัวหนึ่งนะครับ ยิงยากมาก มีคนขับรถมาด้วยนะครับ ยิงจอดให้เรียกยิงเรียกให้จอด เอาเลยครับคุณผู้ชมเขามาแล้วนะครับตอนนี้เขากำลังจะมาตืบผมละ ผมจะโดนเขากระทืบแล้วผมไปเรียกเขาเนี่ยอุ้ยข้างบน นี่ไงโหย3 เม็ด อุ้ย อุ้ย2 เม็ดมาเด้ตัวละเม็ด2 เม็ด ล่วง ไอตัวนั้นน่าจะแคมป์ นี่อะตัวละเม็ด2 เม็ดเฮ้อ ติดหัวลัวๆเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ย เย็ดเคมาตาฟาเกอร์ ฮัลโหล อุ้ย airdrop ร่วงด้านหน้านะครับอุ้ยมีคนวิ่งลงป้อม1 ตัว หัว2 เม็ดพอแล้ว2 เม็ดก็พอแล้วโอ้ย เล่นกับพี่ต้องบวก3เท่านั้นถึงจะรอด อุ้ยไอ้หายยิงแต่ตัว <laughs> โทษครับโทษครับพอดีแบบว่าพี่พูดไม่ค่อยเพราะนะครับถ้าน้องๆจะแบบว่าเลิกติดตามพี่ก็ขอโทษแล้วกัน พอดีพี่ไม่ใช่คนพูดเพราะอีกต่อไปแล้วนะครับ พี่เล่น GTA นะครับพี่แบบว่าแบบ พูดเพราะไม่เป็นแล้วครับเกมมันดึงดูดให้พี่เข้าสู่แบบ ด้านมืดนะครับกลายเป็นคนสีเทาไปเลยครับตอนนี้ กลายเป็นคนเถื่อนนะง่ายๆ พี่กลายเป็นคนเถื่อนไปแล้วนะครับไม่ใช่แบบว่า CG สุดหล่ออย่างที่น้องๆต้องการนะครับ แล้วอนาคตพี่คิดว่าพี่อาจจะเถื่อนกว่านี้ด้วยนะครับ แต่พี่จะพยายามแบบว่า safe safe นะครับคำหยาบ ล่วงหนึ่ง เป็นไงไม่มี ice wall แต่มีไอ้นี่ไง มีโดรมครับ
Surprise, motherfucker.
มี room ของทาฟาก้ารอไงลุ่ม แล้วมันก็ยิงเราไม่เข้า เป็นไง บาเลียรู้จักเปล่ากันอะกันแตกอะรู้จักเปล่าอุ้ยโอ้โหไม่ไหววะ มุมมันสูงกว่าด้วยมีโอกาสมันมีโอกาสโดนหัวดีกว่าไงประเด็น อุ้ย โอ้โหไปไหนแล้ววะนั่นน่ะ โอ้โหเล่นระเบิดไอ้หนูเล่นระเบิด เอาโยนระเบิดดักหน้าตัวเองเอาตาย อุ้ย มาดิฮะฮะ ฮะ ฮัลโหล motherfucker ดอกเดียวเท่านั้นดอกเดียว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  สวย มีคนจะมาเก็บ airdrop หรือเปล่า มีจริงๆด้วยมันซุ่มมองเราอยู่ทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งโทรมาอย่าเพิ่งโทรมา โอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งโทรมาไงเล่า เนี่ยโทรมาทีเดียวผมงงไปหมดเลยว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ข้างล่าง3ตัวเลยบนป้อมเหรอ โอ้ไม่ใช่นี่หว่า อยู่ มันอยู่แถวถนน โอ้ บนป้อมยิงด้วย โอ้ขึ้นป้อมครับมีตัวขึ้นป้อม ถอยก่อนดีกว่า ถอยมาก่อนถอยมาก่อน อ้าว อุ้ยยิงไม่เข้าเลย ยิงไม่เข้าเลย เกินไปหรือเปล่าวะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย ยิงแทบไม่เข้าเลยเกินไปหรือเปล่า โห เจอระเบิดเจอระเบิดโอ้โห เจอระเบิดเยอะขนาดนี้แทบไม่ไหว โอ้ยนี่มันระเบิดเยอะจังวะทุกคน มีอีกลูกไหม หมดแล้วหรอเม็ดเดียวเองนะ หมดแล้วหรอครับ โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาห้าวกับพี่ไอ้หนุ่ม ล่วง ล่วง ล่วงหมด ฮะ ฮัลโหล motherfucker ไอ้น้อง แถวนี้แม่งเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ เกือบตายเหมือนกันแล้วเราอะโอ้โห เถื่อนจริงครับตรงนี้ โอ้ทุกคนเกือบตาย ล่ามาได้ไงวะเนี่ย แถวนี้แม่งเถื่อน โอเคครับ17 คิวนะครับผมเหลือ7คนนะ เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าพิชิตที่1หน่อยเลยกันในการกลับมาเล่น6คนละเหลือ6คนแล้วโอ้ มีคนยิงผมระยะไกลนะครับCome here calm down motherfucker ยังไงดีหนอ ยังไงดีหนอ มาเลยดีกว่าไอ้หนุ่มรออยู่นะถ้าเกิดว่ามันเข้ามาเนี่ยยังไงเราก็แบบเอ้า อะไรอ่ะ เอ้า ตายแล้วเหรอ ทีมงาน replay slow ให้คนดูดูดิกูตายยังไงวะงงว่ะรออยู่นะถ้าเกิดว่ามันเข้ามาเนี่ยยังไงเราก็แบบเอ้า
มันเข้ามาเนี่ยยังไงเราก็แบบเอ้า
กูตายเอ้ากูตาย เอ้า อะไรวะ เฮ้ยผมตายได้ไงวะโอ้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้างง งง งง